ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวันอังวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมาแล้วพี่น้องเลขลับวงในลาว นะครับ ครับงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้ลงนะครับเด้อ ครับพ่อแต้มติดธุระ ไปธุระก็เลยบ่ได้ลงให้ นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออกแปด สาม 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 ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สามโอ้ยตา ครับเลขล่างก็ออกสาม สามนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเบิ่งนะครับเนาะเลขลับวงในลาว พัฒนานะครับ ครับมื้อนี้ก็วันจันทร์นะพี่น้อง จันทร์ที่สาม มิถุนายน ครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ เลขลับ ครับเลขลับวงใน ลาวนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เด่นนะครับพี่น้อง เด่นสอง ลอง เด่นสองรองแปดพี่น้อง เด่นสองรองแปดได้พี่น้องเด้อ ครับมาเบิ่ง จับคู่มาพี่น้อง สองสอง สองหก สองแปด งวดนี้ขี่มีอยู่ สองเก้าพี่น้อง นะครับ ครับแต่ว่าก็ระวังเป่าไว้นะพี่น้องเด้อสองสอง ครับ เพราะว่างวดวันศุกร์ที่ผ่านมากับเป่าสามสามเนาะพี่น้องเนาะ
เอาน้ำตาลใส่ซอนนึง หัวไว้ไม่ได้ถอดไม่ได้พักนะ
เอาพี่น้อง ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ก็คือมื้อนี้นะวันจันทร์ที่สามมิถุนายน สองห้าหกเจ็ดนะครับ เลขลับวงในลาวพัฒนา ครับเด่นสองรองแปดได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนจับคู่ก็มีสองสอง สองหก สองแปดสองเก้า ครับเน้นที่สองแปด ครับถ้าเป่ากะสองสองพี่น้องเนาะ ครับ อ้าวผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาที่สำคัญนะพี่น้องเด้อ ค่าตัวบ่เน้นนะครับก็มีสองหก สองเก้าเฮามักเฮาก็เอา นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเขาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม